คลิปนี้มาแนะนำวิธีการใส่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ บางคนก็ใส่ยังไม่เป็นนะครับ เอาบวกไปใส่ลบ ลบไปใส่บวกนะครับ ก็จะใส่ไม่เข้านะฮะเพราะว่าที่ ขั้วของแบตเตอรี่นะครับ ด้านบวกมันจะใหญ่กว่านะครับ นี่จะใหญ่กว่า ด้านลบจะเล็กกว่านะครับ ที่นี่เหมือนกันนะครับ ที่นี่ก็ด้านบวกจะใหญ่กว่า ลบก็จะเล็กกว่านะครับ ซึ่งบางคนก็ใส่กลับด้านกันก็จะใส่ไม่เข้านะครับ ก็เลย บางคนก็เนี่ยมีรอยตะไบนะครับ ฝืนเข้านะฮะ บังคับเข้านะครับ จน ขั้วตัวนี้ ไปอ้าจนขั้วนี้แตกนะครับ นะฮะ เพราะว่าใส่กลับด้านนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะหลวมนะฮะ ใส่ไปหลวมแล้วก็เอาน็อตมา ยัดเข้าด้านข้างนะครับ นี่ บางคนก็ใช้วิธีการ เอาน็อตนี้มายัดเข้านะฮะ มันจะหลวมอย่างนี้นะฮะ มันจะหลวม หลวมปุ๊บก็น็อตยัดแบบนี้นะฮะ นี่เป็นวิธีการที่ไม่ถูกนะครับ คือ เวลาที่เราใส่เราก็ควรจะดูนะครับว่า ขั้วบวกก็ที่นี่ก็จะมีบอกเลย นี่ก็จะเป็นบวกนะครับ ลบ ก็ใส่ด้านลบนะครับ มันก็จะพอดีนะฮะ นะครับ แล้วก็วิธีการ ต่อ สายพ่วงของแบตเตอรี่2ลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีการพ่วงก็พ่วงแบบนี้นะฮะ บวกใส่ลบ นะครับ บวกใส่ลบลบ นี่นะครับ ลูกนี้เป็นลบลูกนี้ก็จะเป็นบวกนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็จะไปต่อใส่กับสายกาวของ ตัวถังนะครับ อันนี้ก็จะไปต่อลงเป็นตัวถังรถนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสายบวกนะครับ ที่โน่นนะฮะก็จะ เอาสายบวกมาต่อใส่นี่นะฮะก็ แค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะ ที่การต่อแค่นี้นะครับ